สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่รำลึกและวันต่อต้านยาเสพติดโลก ไทยเมียนมาร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาแม่สอดเมียวดีครั้งที่ สามสิบสาม พร้อมยกข้อหารือพื้นที่ชายแดนในหลายด้าน จากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่สอดและอีกหลายๆพื้นที่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและมีแนวโน้มว่าจะสูงมากยิ่งขึ้นอีกจึงเตือนประชาชนทั้งไทยพม่าระวังอุทกภัยและรับฟังรายงานข่าวสารอย่างต่อเนื่องสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดโดยดิฉันนางสาววรภาพันลุตันไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ อำเภอแม่สอดสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่รำลึกและวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะ
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด ได้เดินทางมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่าร้อยคน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเยาวชนและประชาชนได้ร่วมกันแสดงพลังความสามัคคี ด้วยการคิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติด ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคม ได้รับรู้และเห็นถึงความสำคัญเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และรวมพลังคนในชาติเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปและเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคม เกิดความตระหนักถึงโทษและพิษภัยจากยาเสพติด และเข้าร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทย และในวันเดียวกันนี้สถานศึกษาและโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ต่างจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่รำลึก ในวันภาษาไทยและวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด โดยมีโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยการนำของนางไพล้อกาญจนสิงห์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล โดยการนำของนายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โดยการนำของนางวาสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส และโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โดยการนำของนายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี การจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่รำลึก วันภาษาไทย และวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนั้น เพื่อเชิดชูเกียรติคุณ คุณงามความดีของท่านสุนทรภู่ ให้ปรากฏและเป็นการรณรงค์ ให้เยาวชนได้เห็นถึงพิษภัย และห่างไกลยาเสพติด โดยมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงกิจกรรมทักษะทางภาษา ทักษะด้านต่างๆ ผ่านทางกิจกรรมที่ทางสถานศึกษาจัดขึ้น ซึ่งประกอบด้วยการประกวดชุดการแสดงเรียงร้อยถ้อยคำไทย การประกวดจัดป้ายนิทรรศการ การแข่งขันตอบคำถาม การประกวดอ่านบทร้อยแก้ว การประกวดอ่านบทร้อยกรอง การประกวดภาพระบายสี การประกวดอาหารในวรรณคดี การประกวดภาพถ่าย การประกวดตัวละคร การประกวดคัดลายมือ และการประกวดเรียงความ สุนทรภู่เป็นกวีที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของไทย ที่มีผลงานทางด้านการประพันธ์มากมาย ซึ่งงานประพันธ์ของท่านในแต่ละเรื่อง มุ่งสะท้อนถึงสภาพชีวิต ตลอดจนปรัชญาในการดำเนินชีวิต สอดแทรกอยู่ในงานประพันธ์ ทำให้ผู้ที่มีโอกาสได้อ่านผลงานของท่าน มีความรื่นรมในความไพเราะของการสรรคำ ท่วงทีการส่งสัมผัสอันเป็นเอกลักษณ์ของท่านสุนทรภู่ อีกทั้งท่านยังได้ถ่ายทอดถึงความคิดจินตนาการสอดแทรกไว้ในคำประพันธ์ โดยเฉพาะจินตนิยายที่มีชื่อเสียงคือเรื่องพระอภัยมณี จนเป็นที่ได้รู้จักทั่วไปเป็นอย่างดี ในความสามารถเชิงการประพันธ์ของท่าน ที่มิใช่เฉพาะชาวไทยเท่านั้น องค์กรยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ ก็ได้มีการยกย่องท่านในฐานะกวีผู้ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งของโลกและในทุกๆวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน หน่วยงานทางด้านการศึกษา โดยเฉพาะโรงเรียนสถานศึกษา จึงได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อระลึกถึงผลงานและเกียรติคุณของท่าน เพื่อสืบสานเจตนาปณิธานในเชิงการประพันธ์ และการใช้ภาษาให้ปรากฏสืบไป
ปหนึ่งทับหนึ่งนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ปหนึ่งทับสองครับ
จะเสกคาถามหาอะไร แฟนฉันไปอยู่ ต้องมาตามหาสาวที่ โอ้โห
พบกับแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ในว่า Number one ใจ ถึงแล้วว่ามีแนวฝากตอนพี่ มีหัวใจดวงนี้มาฝากตอนบ่าวพี่สบายนะจ๊ะ ขอเชิญเธอมาแลกเบอร์โทรได้ไหม โอ้ แค่อยากจะโทร
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะจัดพิธีมอบใบปัญญาบัตรให้แก่นักเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา ณ หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด ได้มีการจัดพิธีมอบใบปัญญาบัตรให้แก่นักเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ โดยนายมานพยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เป็นผู้กล่าวรายงาน ให้ท่านประธานภายในงาน คือนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้รับทราบถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุในตำบลแม่ปะ โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากภาคภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จึงได้จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาผู้สูงอายุให้มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมจิตใจ และสติปัญญา เสริมสร้างผู้สูงอายุให้พัฒนาศักยภาพ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีความสุขในการดำเนินชีวิต ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า รู้จริงปฏิบัติได้ ถ่ายทอดเป็น ร่วมส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ในวันนี้มีนักเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะที่จบหลักสูตรชั้นต้นอยู่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งการจัดพิธีมอบใบปัญญาบัตรนักเรียนผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
เต็มเสียง อ้าวจำจำจำอยากให้จำมาทำไมกลับลืมเออลืมลืมลืมอยากให้ลืมทำไมกลับจำโถ อ้าว อยากให้จำทำไมกลับลืมอยากให้ลืมทำไมกลับจำอีกอัน สระอูบริหารส่วนเอวอ่ะจับเอว อู โยคะใบหน้าห่อปากด้วย ปรบมือส ครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จับหัว จับไหล่ จับไหล่ จับหู จับหู หู หู หูอยู่ตรงไหนเอาหูอยู่ตรงนี้ หู หู เออ แหม
ไทยเมียนมาร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาแม่สอดเมียวดีครั้งที่ สามสิบสาม พร้อมยกข้อหารือพื้นที่ชายแดนในหลายด้านค่ะ ที่ห้องประชุมบุษราคัมอาคารเรียน ห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พันเอกโสพลนันทสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สี่ ในฐานะประธานคณะกรรมการ ที บี ซี ฝ่ายไทย พร้อมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นฝ่ายไทย ร่วมประชุมหารือกับคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเมียนมา ซึ่งนำโดยพันตรี แยหน่องลัด รองผู้บังคับกองพันทหารราบที่ ยี่สิบสี่ ในฐานะประธานคณะกรรมการ ที บี ซี ฝ่ายเมียนมา ทั้งนี้ได้มีการหารือในหลายประเด็น ซึ่งฝ่ายไทยเสนอประกาศจุดผ่อนปรนเพิ่มเติม ในพื้นที่อำเภออุ้มผางและอำเภอพบพระรวม สี่ จุด เนื่องจากการพัฒนาพื้นที่ชายแดนของจังหวัดตาก เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ การเสนอพัฒนาพื้นที่เกาะกลางแม่น้ำเมยบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา อำเภอแม่สอด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนื่องจากพบว่ามีปัญหายาเสพติด การก่อเหตุอาชญากรรมและค้าสิ่งผิดกฎหมาย การแจ้งการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเมยตามโครงการ ป้องกันการสูญเสียดินแดน ชายฝั่งแม่น้ำระหว่างประเทศ ในพื้นที่บ้านใหม่แม่กลเกณฑ์หมู่สองตำบลมหาวัน และบ้านท่าอาจหมู่สามตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด การพัฒนาโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน การส่งเสริมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และโครงการปลูกป่าอาเซียน การพัฒนาด้านสาธารณสุขระหว่างทั้งสองประเทศ การจัดตั้งศูนย์ประสานงานโรคติดต่อด้านสาธารณสุขบริเวณชายแดน การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของทั้งสองประเทศ ตลอดจนการพัฒนาฟื้นฟูลำน้ำเมย เพื่อป้องกันการพังทลายของตลิ่งทั้งสองฝั่ง สามารถใช้เดินเรือได้ ซึ่งในอนาคตทั้งสองฝ่ายจะได้มีการลาดตระเวนทางน้ำร่วมกันต่อไป จากที่มีฝนตกหนักในหลาย ๆ พื้นที่ของอำเภอแม่สอดและพื้นที่อำเภอใกล้เคียงนะคะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยนั้นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และก็มีแนวโน้มว่าจะสูงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จึงขอเตือนให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมานะคะ ได้ระมัดระวังอุทกภัยพร้อมทั้งรับฟังรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่บริเวณริมแม่น้ำเมยชายแดนไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตรงข้ามจังหวัดเมวดีพม่าระดับน้ำในแม่น้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรภายหลังพายุฝนตกได้กระหน่ำตกลงมาอย่างหนักตลอดวันตลอดคืนในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาทำให้ต้นน้ำและลำห้วยต้นน้ำของแม่น้ำเมยทั้งฝั่งไทยและพม่าโดยเฉพาะลำห้วยในฝั่งพม่าเช่นลำห้วยแม่กาล่าและห้วยสายต่างๆในฝั่งไทยกระแสน้ำทุกสายได้ไหลลงแม่น้ำเมยจำนวนมากจนทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักตลอดทั้งคืนพ่อค้าและผู้ประกอบการท่าเรือเริ่มขยับพื้นที่พักเก็บสินค้าไปยังพื้นที่สูงนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้แจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเมยเพิ่มความระมัดระวังเพราะน้ำเมยอาจจะมีระดับน้ำสูงเพิ่มมากขึ้นได้ ขนข้าวของสินค้าได้ทันการหากน้ำท่วมฉับพลัน และได้มีการเตรียมการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยไว้แล้วทั้งอุปกรณ์การช่วยเหลือและกำลังเจ้าหน้าที่เพราะเคยเกิดอุทกภัยน้ำท่วมที่ริมชายแดนมาแล้วทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะที่ตลาดริมเมยที่เคยได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อปีก่อนพ่อค้าประชาชนจึงต้องเฝ้าระวังอุทกภัยและเพิ่มความระวังภัยดังกล่าวเช่นเดียวกับทางการเมียวดีของพม่าประกาศเตือนให้ชาวพม่าได้ระมัดระวังอุทกภัยเช่นกันในช่วงนี้ฝนที่ชายแดนได้ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทุกวันโดยเฉพาะพื้นที่ป่าภูเขาต้นแม่น้ำเมยซึ่งขณะนี้แม่น้ำเมยที่กั้นพรมแดนไทยพม่าแม่สอดเมียวดีน้ำไหลเชี่ยวมากประชาชนที่ใช้เรือข้ามฟากต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มาก อำเภอพบพระจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายฉัตรนาถเทียนขาวในอำเภอพบพระมอบหมายให้นายขุนทองจอมประเสริฐปลัดอำเภอพบพระเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณน้ำตกนางครวน ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีนายสุวัฒน์สุนทรชาติ ปลัดเทศบาลตำบลพบพระ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเยาวชนและประชาชน ได้รับรู้และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทย ในด้านต่างๆ นานับประการ และน้อมนำมาเป็นแนวทางและแบบอย่างในการปฏิบัติตนต่อไป เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเยาวชนและประชาชนได้ร่วมกันแสดงพลังความสามัคคีด้วย การคิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติด ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ครบ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคม ได้รับรู้และเห็นถึงความสำคัญเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และรวมพลังคนในชาติเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไป และเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคม เกิดความตระหนักถึงโทษและพิษภัยจากยาเสพติด และเข้าร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และประชาชนในพื้นที่อำเภอพบพระ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างมากมาย หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ดิฉันนางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด สวัสดีค่ะ